สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลี วิญญาณ ความรักและความผูกพัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง กด Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ วันนี้ขอเสนอตอน เสียงโหยหวนกลางดึก คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงร้องของแมวบ้างไหม กลางดึกคืนหนึ่ง แตนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเหมือนกับมีเสียงอะไรบางอย่างภายในห้อง แตนลืมตาขึ้นในความมืด พยายามกวาดสายตาไปรอบๆ สายตาของแตนนั้นไปอยู่ชะงักกับบางสิ่งที่มุมห้อง ซึ่งปกติแล้วตรงนั้นจะเป็นตู้เสื้อผ้า แต่ตอนนี้นั้นที่ช่องว่างระหว่างมุมห้องกับตู้เสื้อผ้า มีบางอย่างนั่งอยู่ เมื่อสายตาของแตนสามารถปรับได้กับความมืดแล้ว ภาพก็ปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นร่างของผู้หญิงผมสั้นที่นั่งหันหลังอยู่ในชุดผ้าถุงกระโจมอก ดวงตาของแตนเบิกโพลงขึ้น ขนลุกไปทั่วตัว หัวใจเต้นตึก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  แต่แตนก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องอะไรออกไป ไม่ได้พูดอะไรออกไปโดยด้วยซ้ำ ได้แต่เงียบและจ้องสิ่งนั้นอยู่ ในขณะที่ความเงียบครอบงำอยู่นั้นเอง ก็มีเสียงเปล่งออกมาจากผู้หญิงคนนั้น เป็นเสียงของแมวที่เวลามันโหยหวนยามค่ำคืน เป็นเสียงที่เราส่วนใหญ่จะได้ยินกัน และทำให้เราตื่นในตอนกลางคืน บัดนี้เสียงที่ว่านั้นมันออกมาจากผู้หญิงคนนั้นที่นั่งหันหลังอยู่ที่มุมห้อง แต่รีบคุมโปงทันที ซ่อนตัวอยู่ภายในใต้ผ้าห่มอย่างเงียบเชียบ เสียงแมวนั้นหายไป เหลือเพียงแต่เสียงหัวใจของแตนที่เต้นอยู่ใต้ผ้าห่ม เมื่อรุ่งเช้ามาถึง แตนรีบเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง ก็แกได้ยินเสียงแมวมันร้องระงมทั้งคืนน่ะสิ พอตื่นขึ้นมางงเงียงงเงียก็เลยเห็นภาพหลอน แม่อธิบาย แตนไม่ได้ตอบโต้อะไรออกไป เพราะมันอาจจะจริงอย่างที่แม่ว่าก็ได้ ฉะนั้นคืนนี้แตนจะนอนเปิดไฟ เพื่อที่จะทำให้ไม่เห็นภาพหลอนอีก กลางดึกคืนวันที่สอง แตนสะดุ้งตื่นกลางดึกเหมือนที่คืนวันแรก ครั้งนี้ดีที่แตนเปิดไฟสว่างสว่างทิ้งเอาไว้ ทำให้ไม่มีเสียงผู้หญิงเสียงแมวคนนั้นอีก มุมห้องตรงนั้นโล่งโจ้ง ไม่มีใครมานั่งอยู่อีกแล้วเหมือนคืนวันแรก แตนรู้สึกโล่งใจ แต่ทันใดนั้นมีบางสิ่งเหมือนอยู่ข้างหลังแตน แตนค่อยๆหันหน้าไปมอง มันคือผู้หญิงเสียงแมวคนนั้นเอง บัดนี้มันมาร้องเสียงแมวอยู่ด้านหลังคอแตน ใบหน้าของมันมีหัวเป็นคน แต่ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยขน ที่สำคัญดวงตาของมันดำกลมโตเหมือนแมวไม่มีผิด เสียงแตนกรีดลั่นห้อง อะไรแตนอะไรแตนแตนเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นแตนเกิดอะไรขึ้นลูก เสียงพ่อกับแม่แตนเดินเข้ามาในห้อง เพราะได้ยินเสียงกรีดร้องของแตน แตนอธิบายทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟัง แต่แน่นอนไม่มีใครเชื่อแตน มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ เมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึง แตนตัดสินใจแล้วว่าคืนนี้จะไม่นอน เพราะต้องการจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองพบเจอ ว่ามันคืออะไรกันแน่ จะได้เลิกกลัวสักที เลิกสงสัยเสียทีว่ามันคืออะไร ไอ้ผู้หญิงที่มีใบหน้าเหมือนแมวนั้น และถ้ามันมีตัวตนจริงๆ ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือความฝัน มันคือสิ่งใดกันแน่ วันนี้แตนจะต้องรู้ให้ได้ ไฟที่เปิดสว่างโล่ง และแตนที่ไม่ยอมนอน นางนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ หันหน้าไปทางหน้าต่างห้อง บานที่คิดว่าผู้หญิงแมวนั่นจะเข้ามา วันนี้แหละ จะได้รู้กันสักทีว่าอะไรเป็นอะไร หลายชั่วโมงผ่านไป นานจนแตนเริ่มรู้สึกแล้วว่า สงสัยแล้วตื่นขึ้นมางูเงียเห็นภาพหลอนจริงนั่นแหละ พอนั่งถางตาดีๆแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แนนคิดเสร็จก็เลยเดินไปปิดไฟห้องเพื่อเตรียมตัวจะนอน ทันทีที่ไฟห้องดับลง ก็ปรากฏเสียงดังขึ้น แตนหันขวับไปที่หน้าต่างทันที ณ ตรงนั้นเองปรากฏร่างของผู้หญิงหน้าแมวนั่นนั่งยองๆอยู่บนขอบหน้าต่าง และส่งเสียงร้องใส่แตน แกต้องการอะไรอ่ะ แตนแข็งใจถามสิ่งนั้นออกไป ผู้หญิงแมวได้ยินเสียงแตนพูดอย่างนั้น ก็หันหัวกระโดดขวับลงไปที่ชั้นหนึ่ง แตนจึงรีบวิ่งตามไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงแมวตนนั้นกำลังจะวิ่งหนีเข้าไปในป่า ขณะที่วิ่งก็หันมามองที่แตนอยู่เป็นระยะระยะ เหมือนพยายามจะส่งสัญญาณว่าให้ตามไป มันอันตรายมาก มันจะล่อเราเข้าไปในป่าหรือเปล่าเนี่ย แตนกลัวและคิดในใจไว้อย่างนั้น แต่บางสิ่งก็ทำให้แตนรู้สึกได้ว่ามันไม่น่าอันตราย และพฤติกรรมนั่นมันก็เหมือนกับแมวเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือ แตนกัดฟันหยิบไฟฉายแล้ววิ่งออกตามแมวตัวนั้นไป แตนวิ่งตามหลังผู้หญิงแมวไปเรื่อยๆ ตามแบบเว้นระยะห่าง จนไปถึงโคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผู้หญิงแมวนั้นจู่ๆก็หายตัวไป เหลือไว้แต่เพียง เสียงร้องของลูกแมวหลายตัวที่อยู่ใต้โพรงไม้นั่น แตนส่องไฟฉายเข้าไป จนเจอเข้ากับ ร่างของแม่แมวนอนตายอยู่ โดยมีเหล่าลูกๆกำลังดูดนมออกจากศพของแม่ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะ มันต้องการความช่วยเหลือจริงๆด้วย แตนคิดในใจ และก้มลงไปอุ้มลูกแมวเหล่านั้นเพื่อเอากลับบ้านไปด้วย หลายเดือนผ่านไป แตนไม่เจอกับผู้หญิงแมวตัวนั้นอีกแล้ว และตอนนี้เหล่าลูกแมวก็แข็งแรงและดื้อซนมากๆ เป็นขวัญใจของพ่อกับแม่แตน ทั้งที่ตอนแรกที่อุ้มมา พ่อกับแม่แตนค้านหัวชนฝาไม่ยอมให้เลี้ยง แต่ตอนนี้ พ่อกับแม่เลี้ยงยิ่งกว่าดียิ่งกว่าแตนซะอีก บัดนี้สิ่งที่ค้างคาใจแตนและคาใจของผู้หญิงแมวตนนั้น คงได้รับการสะสางเรียบร้อยแล้ว และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง